มองอะไรล่ะ นี่อยากจะโดน เข้ามาเซ ไปไหนล่ะ เข้ามาเซ เข้ามาเด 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 ไม่ได้แอมหรอก อุ้ย เฮ้ย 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 มาดิ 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 ลืมไปเลยมันตัวเล็ก กระโดดเข้ามาได้ แสบมาก เนี่ยหัวเราะ ใครหัวเราะ เฮ้ย มาแล้ว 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 อย่า สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่เกม Minecraft นะ วันนี้ผมมาเล่นโหมดเอาชีวิตรอด ดูซิว่าผมจะได้สร้างบ้านบ้าง อี พี แรกเนี่ย ไม่ทำอะไรก็ตอนนี้ฆ่าแกะก่อนเลยได้ แถวที่นอน เรียบร้อย ผมว่าผมต้องรีบหาที่นอนก่อนมืดอะ เดี๋ยวจะซวยเอา บังคับยากอยู่แล้วเนี่ย แกะไปไหน ร้อยอีกตัว แกะอีกตัวอยู่ไหน เดี๋ยวเพิ่งแกะขอไม้ก่อน ชีวิตต้องมีไม้ ต้องทำขวานก่อนเลยแหละ ดูจากทรงแล้ว น่าจะพอทำฝานได้แล้วมั้ง อืม เอาไม้สติ๊ก เอาขวาน เอาขวาน ขวานอันหนึ่ง มีดอันหนึ่งพอ อืม เอาจริงๆอยากได้แกะนะ อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปหาแล้วกัน เอาให้แบบนอนได้คืนนี้ นอนไม่ได้เดี๋ยวเรียบร้อย ไม่ถึงอะ นั่นมัน หมานี่นะ ไม่มีกระดูกอะ ต้องไปหาสเกเลตันอะ โอ้โห เสียดาย มีกระดูกได้หมา เป็นสัตว์เลี้ยงแล้ว หรือว่าต้องจัดมันซะหน่อยนะมั้ง เดี๋ยวได้กระดูก เดี๋ยวไปทำตามนะครับ มันเป็นหมาน่ารัก อย่าเข้ามา เอ้า คิดว่าได้กระดูก เฮ้ย เสียงอะไรอะ อย่านะ ไม่เอาเสียงแบบนี้ เฮ้ย หมู เฮ้ย หมา เฮ้ย หมู <laughs> หมูจ๋า ไปซะ หาไม้เยอะก่อน จะไปหาที่โล่งๆสร้างบ้านนะ อี พี แรกนี้ต้องสร้างบ้านให้ได้นะถ้าไม่ได้ก็ต้อง อี พี สองนะ ผมอยากหาเนี่ย แกะเอ้ยเออแกะ แกะอีกสักตัว ติดอะไรเนี่ย เฮ้ยแกะ เดี๋ยวนะ ที่นอนจ๋า ร้อย ต่อไปก็ไปหานี่กันแร่ ไปกันเลย มันต้องหามุมแบบสร้างบ้านแบบสวยๆ ตรงนี้ไม่ค่อยน่าไป ไม่ค่อยอยากน่าสร้างบ้านเลย เดี๋ยวต้องอะไรก่อน เอา ไอ้ขุดก่อน pickaxe ต้องหา pickaxe ก่อนนะฮะครับ สร้างก่อนแล้วกัน อืม เอา อ๋อกดผิด โทษทีครับ โทษที ขุดก่อน เอาไปทำมีด เอาไปทำดาบ เอาไปทำที่ขุด ขุดนิดนึงก่อนแล้วกัน เอาให้มันพอแบบทำมีดทำอะไรให้ได้ ตอนนี้เราก็ต้องไปหาที่แบบปลอดภัยก่อนแล้วนะ เพราะมันใกล้มืด เดี๋ยวผมได้ยินเสียง เปลี่ยนเป็นมีด งัว ผมเจองัว โห แกะเต็มเลย เลี้ยงไว้เถอะ ผมเจองัวแหละ โอ้โห ไปไหนหรอกไม่ลา ตายซะ โหทำเลนี้มันก็สวยดีนะ ที่ใหญ่ดีอะ เดี๋ยวดูก่อน ตรงนี้ก็เหมาะนะเนี่ย โห เป็นหลุมแบบ สวยงามเลย มีตรงไหนสวยงามกว่านี้อีกไหมเนี่ย ตรงนี้ก็สวยนะ สร้างเนี้ยวิวดีเลย เดี๋ยวดูก่อนด้วยกัน ตรงไหนวิวดี อุ้ย ตรงนี้วิวดี อุ้ยสวย มีน้ำด้วย โอ้โห วิวดี ต่อให้ผมไม่กินน้ำก็เถอะ แต่ผมง่วง วิวตรงนี้แจ่มเลยเนี่ย ผมว่าผมเอาตรงนี้แหละเป็นที่ บ้านผม เพราะต้นไม้มันก็อยู่ใกล้ๆเราก็ไปตัด ตรงนี้ก็เป็นบ้านเรา ก่อนอื่นก่อนแลกไม้ แรกๆเอาเป็น บ้านหลังเล็กๆก่อนแล้วกัน จะเป็นบ้านแบบไหนดีนะ ก่อน ก่อนอื่นก็สร้างนี่ก่อนแล้วกันที่นอน อืม เนี่ย ได้มาแล้ว เอาบ้านแบบ เล็กๆ ไม่ใหญ่มาก จะเอาแบบไหนดีนะบ้าน อืม เฮ้ย อืม คิดไม่ออกเลย เอาบ้านแบบไหนดี เสียงอะไร ผมได้ยินเสียงผีดิบเนี่ย อุ้ย แถวนี้แหล่งดีเลย อาหารสมบูรณ์ ไม่ต้องไปล่าไกล อืม อืม เอ่อ นี่ อืม อ๋อ เกิน เอาเป็นประตูสองชั้นดีป่ะเนี่ย คิดไม่ออกกัน ทำไว้ก่อน เอาให้กันพวกผีได้ก่อน คืนนี้ เริ่มแล้ว เริ่มจะมืดแล้ว อืม เอาเป็นบ้านสัก เอาให้มันนอนได้ก่อนแล้วกันคืนนี้ อย่าเพิ่งเอาบ้านหลายชั้นนะ ครับ อืม ในตัวผมมีอะไรบ้างอะ อืม อาหารยังไม่ลด แต่ก็สร้างก่อน เดี๋ยวจะมีปัญหา สร้างเตา อืม วางที่นอนสิครับ อ๋อทำไมนอนไม่ได้ อ๋อนอนได้แล้ว เช้าแล้วจ้า จ้าเอ๋ มีตัวอะไรบ้างเนี่ย ตายแน่แน่ มองอะไรล่ะ นี่อยากจะโดนเข้ามาเซ่ ไปไหนล่ะเข้ามาเซ่ เข้ามาเด้เข้ามาเด้เข้ามาเด้ ไม่ได้แอมหรอก อย่าคิดว่าจะได้แอมนะ แกก็อยากโดนสินะเข้ามาสิ เข้ามาเลย โอ้ กระโดดอ่ะ อุ้ย ได้ยายสองอัน น่าทำไอ้นี่ได้มั้งธนู หารถเลย กระโดด อืมยังเซียน วันนี้จะทำ ทำอีกอย่างดีเนาะ จัดบ้านนะครับวันนี้แล้วไปหาไม้ เอาเป็นยังไงดีเนาะ บ้าน อืม เช่าบ้านเป็นยังไงเดียวผมคิดไม่ออกเดี๋ยวต้องดูก่อน เช่าแบบไหนเดีย เอาบ้านเป็น เอาบ้านเป็นสองประตูแล้วกัน จะเอาให้สวยเลยแหละ อืม มีเบ็ดตกปลา นี่ไง ธนู แต่ผมยังไม่เอานะแบบ ยังไม่จำเป็น ประตูต้องเหล็กด้วยเหรอ อ๋อขาดไม้ ไม้ผมก็มีนะ อ๋อนี่ไง เนื้อสุกแล้ว ประตูหนึ่ง ผมจะเอาสองอันแต่แท้ สวยเลย แหลมแหลม นี่แหละ ก้าวแรกของเรา ประตู อืม ต่อไปก็ต้องหีบเก็บของสิ โอ้โห จนมาก ได้หีบมันเอง วันนี้ ผมว่าจะเอาเป็นบ้านหลังเล็กๆแบบอบอุ่นนะ ผมชอบแบบอยู่ที่เล็กๆแล้วมันแบบ ดูแล้วมีความสุขอะ ทุกคนคิดนะ เอาเป็นที่นอนตรงนี้กัน วางไว้ก่อนชั่วคราว หีบก็ ตรงเนี้ย อะไรที่ไม่จำเป็นผมจะไว้นี่นะ ไม้เก็บ เก็บไว้ เก็บ เก็บให้หมดเดี๋ยวเวลาข้างนอกเอา อาหารเหรอ อาหารขอกินนิดนึงแล้วกัน อิ่มแล้ว ตอนนี้แหละ ไป เฮ้ย ลืมขวาน ไปกันเถอะ เราจะไม่ห่างบ้านมากนะ เดี๋ยวแบบ ประตูมันประตูเข้ายากเข้าเย็นจัง นี่ขนาดสองประตูเนี่ย จะไปหาไม้มาตบตกแต่งบ้าน พูดผิดอีก ไปหาไม้ก่อน น่าจะสวยอยู่นะบ้านเนี้ย ก็ผมจะทำให้มันสวยเอง บ้านของเราไงก็สวยอยู่ดีอะ ถ้าเราบอกว่าสวยอะ แต่คนอื่นบอกว่าไม่สวยก็ไม่สวยครับ เอาเป็นบ้านแบบ อืม ผมก็เคยไปดูแบบคลิปแบบคลิปแบบสร้างบ้านต่างประเทศนะ มันดูสวยอะ ไก่จ๋า ไก่ ต้องการเนื้อไก่ ไม่ใช่เจอ creeper นี่ โอ้ยฮาตาฮาแตกเลยเนี่ย พูดไป เฮ้ย เจอถ่าน ขอถ่านนะไม่เอา creeper ขอถ่านหน่อย จะได้เอาไปทำไฟด้วย แต่ก็ต้องไปขุดไม้ด้วยแหละ จะได้เอาไปทำไม้สติ๊ก เอาหมดเลยแล้วกัน หิว หิวก็หาย ไม่ใช่มีอะไรตัวตีข้างหลังนี่ตกใจหมดเลยนะ ขุดต่อไป แกะนี่น่าตีมากนะได้ยินเสียงเนี้ย อุ้ยได้เยอะจังแรก ได้ถ่านพูดผิด โอ้ยได้ได้เยอะขนาดนี้ก็โอ้โหไม่ต้องเล่นแล้ว โอ้ย กระโดด เสียงคุ้นๆ เหมือนได้ยินเสียงเป็นลูกพี่ creeper ร้อง ร้องนัก ต่อไปก็ไม้ เราจะเอาไม้แบบไอ้นี่นะ ไม้ไม้ปกติ เราจะไม่เอาไม้ขาว เพราะว่าบ้านมันจะเป็นอีกสีนึงเลย จะเอาไม้สีเดียวนี่แหละ ผมมีแบบแนวคิดแบบจะทำบ้านแบบสวยๆมาแล้วหนึ่งคิด ถ้าทุกคนชอบแบบทำให้ผมทำทำบ้านแนวไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ จะได้แบบ ดูว่าแบบบ้านแบบไหนมันดี กระโดดขึ้นไปสิ แต่ผมเห็นว่าแบบชาวบ้านเขาเล่นด้วยกันได้ แต่ผมก็ทำไม่เป็นนะมันเล่นด้วยกันยังไง เล่นด้วยกันได้มันน่าจะมันนะ ช่วยกันสร้างบ้าน ดูจากท่าทาง โอ้โห เรียบร้อย ฉันเกลียดแก ทำให้ไม้ ทำให้ค้อน ไอ้ ทำให้ขวานพัง นี่ กลับก่อนแล้วกัน อืม น่าจะไม่ได้กลับนะ ไหนๆก็มาแล้ว เอาให้คุ้ม ขุด ขุด ขุดไอ้นี่ก่อน ขอขุดหน่อย ว้าว ได้อยู่ ขุดไปเยอะ พอละ เหลือไว้ใช้ยามอื่นบ้าง ขุดดินกัน ผมอยากได้กระจกด้วยแหละ กระจกมันต้องทำยังไงผมลืมแล้ว เดี๋ยวต้องไปดูก่อน กระจกมันทำยังไง อย่างแรกมันต้องมีทรายมั้ง เอาไว้พังเลยกันไม้อะ ไม่ขุด เรียบร้อย ไปครับ ใกล้มืดแล้วด้วย รีบกลับเร็วเดี๋ยวโดนผีหลอก <laughs> ผีหลอก ผีหลอก ก่อนกลับขอ โอ้ย ของตัวอะไร แกจะไปไหน เดี๋ยวแต่อาหารมื้อค่ำ นี่มัน นี่มันอะไรกันนี่ ขี่ได้ไหมเนี่ย ขี่ไม่ได้ มันต้องมีเชือกนะถึงจะขี่ได้ แกไม่สมควรมาทำอะไรแถวนี้ ตายซะ ที่นี่ชั้นใหญ่ ใช่ผีติดไปนี่นะ พังประตูหรือเปิดประตูอะ อืม อืม ไม้ก็ไม่ได้ขุดเยอะด้วย ใกล้แล้ว ไล่หลอแล้ว ไม้สติ๊ก อุ้ย กดเยอะไป พอ เก็บไว้ใช้ นอนก่อนนะ เอาดีๆสิจ๊ะ ทำไมมันนอนไม่ได้จ๊ะ เสียงไม่ค่อยดีแล้วนะ ปล่อยฉันนอนเดี๋ยวนี้ ทำไมมันนอนไม่ได้อ่ะ ผีเป็ด เฮ้ย ยาวงี้สิ เฮ้ย อย่า ไม่ได้แอมหรอกนะ ทำไมนอนไม่ได้อ่ะ หรือว่าห้ามมีผี อุ้ย แกจะห้าวมากเกินไปแล้วนะ นอนนะ พ่อมดนี่ เฮ้ย skeleton จะมาจ่ออะไรแบบนี้ รอดได้ไงเนี่ย นอนก็ไม่ได้ ดูไม่นี้ไม่น่าเปลี่ยนที่นอนเลย ดูว่าห้ามมีของอยู่ในตัว เกี่ยวปะ ทำไมผมนอนไม่ได้อ่ะคน มันเสียงอะไรเนี่ย จะทำแบบนี้กับผมสิ ปล่อยผมนอน ทำไมนอนไม่ได้ ไอ้ตูดนี่ ไอ้ตูดนี่ คิดห้าวนะ อุ้ย เฮ้ย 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 มาดิ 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 ลืมไปเลยมันตัวเล็ก กระโดดเข้ามาได้ แสบมาก เนี่ยหัวเราะ ใครหัวเราะ ใครหัวเราะ ไม่ใช่เว้ย โอ้ creeper เฮ้ย มาแล้ว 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 อย่า creeper อยู่ข้างหลังด้วยนี่ ลืม โอ้หนูพ่อมดปล่อย โดนพ่อมดปลายาอีก แสบ โอ้โห โอ้โห เจอกัน อี พี สองแล้วกันครับ บ๊ายบาย